กล้วยที่ไม่สมบูรณ์ เก็บก่อนสุกค่ะ เอาไปตำได้ ไม่ต้องทิ้ง เสียดายของ อย่าลืมหยิบตะไคร้ติดไปสักสองต้นค่ะ นี่ มะนาวที่เราต้องใส่เนาะ มะนาวตะไคร้ เครื่องตำกล้วยนะคะ ก็จะมีเพียง กล้วยน้ำว้า มีกระเทียม ตะไคร้ พริก มะนาว ปลาร้า น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำมะขามเปียก อันนี้เอาต้มไว้นะ ในบ้านมีคนชราต้องต้มสุกก่อน แล้วก็เวลาเรามาใส่ท้องไม่เสียเนาะ กันไว้ก่อน ตะไคร้สองต้น พริกหนึ่งเม็ด กระเทียมสามกลีบ โขลกละเอียดค่ะ กล้วยจิ๋วมากๆ ดินที่สวนเป็นดินแข็งนะคะ ดินดอยนะ แต่ก็ตำแล้วอร่อยทานได้ ไม่ทิ้งค่ะ ตัดจุกหัวจุกท้ายออกค่ะ แล้วไม่ต้องสับเนาะ ผ่าลงไป เล็กมากสับไม่ได้นะคะ ผ่าครึ่งลงไปเลย หั่น โขลกก่อนนะคะ ให้ให้แหลกนิดนึง ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว น้ำมะขามเปียก มะนาว ปลาร้านะคะ ชอบเยอะใส่เยอะ ชอบน้อยใส่น้อย ไม่ชอบไม่ต้องใส่ นิดนึง น้ำปลาค่ะ นิดนึง เพราะว่ากลัวปลาร้าจะเค็มเนาะ นิดนึง ตำกล้วยดิบ อร่อยค่ะ ลองไปทำชิมดู